สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแกงกะทิปลากดนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับพี่น้อง เริ่มต้นด้วยนะครับคั่วกะทิให้มันหอมๆแตกมันหอมๆซะก่อนนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เทกะทิใส่ลงไปแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆกวนกะทิไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างกะทิเริ่มสิร้อนแล้วนะครับเราก็เอาปิเอากะปิเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยลิ้นก็ได้เว้าผิดเว้าถูกครับพี่น้อง มาใส่นะครับเนาะใส่ลงแล้วนะครับเราก็กวนกะ กะปิกับกะทิให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง กลิ่นเริ่มหอมกะปิแล้วนะครับกะปิกับกะทิเริ่มแตกตัวแหน่จักหน่อยนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของพริกแกงเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะมาใส่ประมาณจักครึ่งซองนะครับ ซองน้อยเรานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าถ้าใส่หลายมันสิเผ็ดแม่ของพ่อบ้านหุ่นหมีกินเผ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอานะครับใส่ลงไปแล้วเราก็กวนให้มันแตกตัวให้ดีๆนะครับพี่น้องเนาะกวนให้กะทิแตกตัวพร้อมนะครับ พริกแกงกะปิต่างๆก็สิแตกตัวดีเนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเราก็เอาในส่วนของน้ำตาลปี๊บนะครับพี่น้องมาใส่จักหนึ่งช้อนนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ใส่แล้วแล้วก็กวนน้ำตาลให้มัน ละลายเนาะพี่น้องนะครับ ให้กะทิมันหอมๆเนาะพี่น้องเนาะใส่น้ำตาล ปี๊บลงไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะระหว่างนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิใส่น้ำตาลทราย ลงเพิ่มไปแหน่จักหน่อยนะครับ เพิ่มความหอมของน้ำตาลทรายนำนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลดนะครับเปิดไฟอ่อนๆนะพี่น้องเนาะ กะทิฟดนี่หอมหวนๆเลยครับพี่น้องเริ่มแตกตัวดีแล้วนะครับเนาะ ระหว่างนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของตะไคร้นะครับพี่น้องมาใส่ลงไปนะครับใส่ตะไคร้แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกจักหน่อยนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งใส่หลายนะครับเนาะใส่แล้วแล้วก็กวนจนกว่ามั่นใจว่า กะทิเฮาสิแตกตัวดีหอมกะทิเต็มที่แล้วเนาะพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือลงแล้วก็คนให้ อีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับพี่น้องเนาะเบิ่งสีของกะทิกับกะปิกับพริกแกงเฮาโลดพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งเริ่มเดือดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ก็เติมน้ำลงไปนะครับเนาะให้พอประมาณหนึ่งนะครับตามปริมาณของ ปลากดเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าใส่หลายเดี๋ยว มันสิเป็นจุงลงโพดนะครับพี่น้องสิบ่แซ่บนะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของพริกจินดาแดงลงมาใส่นะครับที่หั่นซอยไว้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตามด้วยเส้นฮ้อนนะครับเส้นฮ้อนนี่สิบ่แช่น้ำเนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปเดี๋ยวถึงน้ำฮ้อนมันก็สิยุบเองอ่อนเองเนาะครับ เป็นหยังพ่อบ้านหุ่นหมีจั่งต้องเติมในส่วนของน้ำเปล่านั่นนะครับ เนื่องจากว่าพ่อบ้านหุ่นหมีซื้อเป็นกะทิกล่องเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เป็นกะทิสดคั้นมือเองมันสิบ่มีหางกะทินะครับเราก็เลยเล่นสูตรเอาเป็นเติมน้ำเอาเนาะพี่น้องเนาะเนื้อเริ่มเอ่อน้ำเริ่มเดือดโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องเนาะน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็เอาปลานะครับปลากดลงไปใส่เลยเด้อพี่น้องนะครับใส่ตอนเดือดๆมันจั่งสิบ่คาวนะครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปรุงด้วยผงชูรสนะครับพี่น้อง แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลานะครับจักครึ่งช้อนก็พอนะครับครึ่งทัพพีเนาะพี่น้องมนครึ่งช้อนโอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะพ่อบ้านหุ่นหมีเว้าผิดเว้าถูกนะครับเป็นหยังต้องใส่แค่ครึ่งทัพพีเพราะว่าเราใส่เกลือไว้แล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะก็ซั้นเดี๋ยวมันสิเค็มนะครับ เรียบร้อยแล้วปลามั่นใจว่าปลาเริ่มสุกเริ่มเปื่อยแล้วเนาะพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิใส่ต้นหอมนะครับเนาะ ลงไปก็คนๆแหน่จักหน่อยคนแรงก็ได้อยู่เนาะครับพี่น้องเนาะปลากดนะครับมันสิบ่คือปลาอื่นๆมันสิ บ่เละง่ายเนาะพี่นะปานใดเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ใส่ด้วย ใบโหระพานะครับพี่น้องเนาะบ่แม่น มื้อนี้บ่แม่นใบผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อเป็นใบโหระพานะครับเนาะ ในการใส่ แกงกะทิปลากดเรานั่นเองนะครับพี่น้องใส่แล้วแล้วเราก็คนให้มันสุกไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมี ก็โอ้ย พากไปพากมาเริ่มหิวเด้อพี่น้องเอ้ย จะแซ่บคักขนาดนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็ชิมเบิ่งว่ารสชาตินะครับมันเป็นแบบใดจั่งใดมันสิ ได้ปรุงหยังเพิ่มบ่นะครับเนาะ
แซ่บสุดยอดเลยครับพี่น้อง แกงปลากดใส่เส้นฮ้อนใส่กะทินะครับเนาะ
แซ่บแล้วนะครับพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าตาในกระทะพี่น้องโอ้ยสีแดงโอ้ตรงเป็นตาแซ่บคักขนาดนะครับเนาะ โอ้ยหอมหวนๆเลยพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะแกงกะทิปลากดสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีใส่เส้นร้อน นะครับพี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บคักขนาดเอาคลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีกะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ